วันนี้ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกจำนวนห้าเครื่องเพื่อนำไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า และรับมอบชุดอุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์หรือชุด พี เอ พี อาร์ พระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกจำนวนหกชุดเพื่อเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเห็นถึงความสำคัญในการปฏิบัติงานของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และจำเป็นต้องมีชุดป้องกันการติดเชื้อที่มีมาตรฐานจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชุด พี เอ พี อาร์ รุ่น Easy Clean ให้แก่โรงพยาบาลประจำจังหวัดในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด รวมจำนวน สี่ร้อยห้าสิบหก ชุด โดยเมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา นายไมตรีไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานในพิธีรับมอบชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์หรือชุด พี เอ พี อาร์ พระราชทาน ซึ่งพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลพุทธโสธร จำนวน หก ชุด เพื่อให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์สวมใส่ในขณะปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันนี้ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นายแพทย์อนุกูลไทยฐานัน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาคร เป็นประธานในพิธีรับมอบชุด พี เอ พี อาร์ พระราชทาน เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลสมุทรสาคร จำนวน หก ชุด ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครกล่าวว่าในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครยังพบการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในวงกว้างอย่างต่อเนื่องย่อมมีความเสี่ยงที่จะพบการติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการในผู้ป่วยหรือประชาชนโดยทั่วไปซึ่งแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ และในวันนี้ที่โรงพยาบาลชลบุรี จังหวัดชลบุรี แพทย์หญิงจิรวรรณ อารยพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรี เป็นประธานในพิธีรับมอบชุด พี เอ พี อาร์ พระราชทาน เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลชลบุรี จำนวน หก ชุด ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โดยสถานการณ์ในปัจจุบันโรงพยาบาลชลบุรีมีผู้ป่วยที่ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เข้ารับรักษาตัวอยู่เป็นจำนวนมาก